พบกับรายการ NickyHappy วันนี้เราอยู่ที่วัดแขกคลองสี่นะ เราจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ด้วยกัน เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลย ชุดใหญ่นี้คือยังไงนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ถวายพระแม่จ้ะถวายชุดให้กับพระแม่ค่ะ
ไหว้พระแม่
วันนี้ครบหมดน้ำมันกำไลทองสลีดอกไม้
โอเค ชุดนี้สามร้อยเหรอคะ
จ้ะอันนี้สามร้อยนี่สองร้อย
อ่าโอเค รับเป็นสามร้อย
ข้างบนหน้าถ่ายรูปอันนี้ทอนสองร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เชิญขึ้นข้างบนเลย
ขอบคุณค่ะ
ข้างบนถ่ายได้ทุกจุด มีองค์แม่รัศมีคู่กับพ่อนารายณ์บรรทมแถบซ้ายมือนะไอ้แถบขวามือ
โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ที่วรกายแหวังกรวิเศษายวัชยายชื่อนามสกุลไหม
ค่ะ
ชื่อ
ชื่อภาวสุทธิกรุณทำไงต่อเอ่ย
อังไฟอะ
อันไฟครับ ใส่หัวครับ
เอาเอาไฟใส่
แล้วก็ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับ
หัว อย่างนี้เหรอ แล้วทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ ค่ะ
ได้จ้ะ เดินสามรอบเราไม่กับบันกุญแจอะ
เดินสามรอบอะค่ะ
เริ่มจากเริ่มจากทางไหนเริ่มจากทางนู้น
รอบไปทางไหนอะคะ รอบไปข้างนอกเลยเหรอ ข้างล่างหรือว่าข้างบน ข้างบนเนี่ยนะ สาธุ ไปไหนกันต่อ ฮะ เดี๋ยวก่อนสิ ให้พี่ดังก่อน เดี๋ยวพี่ดัง เดี๋ยวพี่กลับมา
อ๋อพี่วัด
ผลไม้ใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วย อืม ค่ะ หลังจากที่เราขอพรในวัดกันเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดประทัดให้เราดังๆด้วยกัน ไป ไปตามไปดูเลย น้องคนนี้จะเป็นคนพาเราไปจุดประทัด ได้ผลไม้กลับบ้านด้วยนะ
ไปดูไปดูเลขหางประทัดก่อนนะ
ดูเลขหางประทัด ตรงไหนเอ่ย
ศูนย์เจ็ดแล้วอะ
ศูนย์เจ็ดไปแล้วอ่ะ อาจจะอีกรอบไหม
มาอีกก็ได้
แปดเจ็ดก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs>
โอเค
ได้ไหม
สวยๆกระเป๋าบัง
โอเค จบภารกิจที่วัดแขกคลองสี่กันแล้ว ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง NickyHappy ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
โชว์เลขประทัดด้วย อ่ะ